สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Auto Garage Hub วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถยนต์ Compact SUV รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยอย่าง 2026 Toyota CHR รถรุ่นนี้กลับมาอีกครั้งด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมัยกว่าเดิม เต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ยกระดับความหรูหราและสมรรถนะที่เหนือชั้นกว่าเดิม เรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานระหว่างความสปอร์ตและความประหยัดได้อย่างลงตัว พร้อมแล้วไปชมรายละเอียดกันเลยครับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Exterior ของ Toyota CHR 2026 รุ่นใหม่นี้ได้รับแรงบันดาลใจจากแนวคิด Urban Dynamic ที่เน้นความล้ำยุคและปราดเปรียว ตัวรถถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่เฉียบคมขึ้นกว่าเดิม โดยเฉพาะกระจังหน้าทรงใหม่ที่ดูสปอร์ตและดุดัน ผสานเข้ากับไฟหน้าแบบ LED Matrix ดีไซน์เรียวยาวพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ให้ความโดดเด่นในทุกมุมมองด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่เน้นความพลิ้วไหวและลู่ลม ขอบกระจกและหลังคาทูโทนที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากยิ่งขึ้น ด้านท้ายของ CHR รุ่นใหม่นี้ได้รับการออกแบบให้มีความหนาแน่นและมั่นคงมากกว่าเดิม ด้วยชุดไฟท้าย LED แบบ Full Strip ที่เชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่งเพิ่มความล้ำสมัยในสไตล์รถยุโรป ส่วนล้ออัลลอยก็มีให้เลือกตั้งแต่ขนาด 18 นิ้วไปจนถึง 20 นิ้ว ในรุ่นสูงสุดดีไซน์ลายใหม่ที่ช่วยให้รูปลักษณ์โดยรวมดูหรูหราและดุดันในเวลาเดียวกัน ตัวถังมีให้เลือกหลายสีรวมถึงสีใหม่อย่าง Solar Silver และ Midnight Emerald ที่สะท้อนแสงได้โดดเด่นยิ่งขึ้น มาดูกันต่อในส่วนของภายในห้องโดยสาร Interior ภายในของ Toyota CHR 2026 ถือว่าก้าวกระโดดจากรุ่นก่อนอย่างชัดเจน ห้องโดยสารถูกออกแบบให้เน้นความหรูหราแบบมินิมอล ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยและความสะดวกสบายในทุกจุด มาพร้อมหน้าจอสัมผัสกลางขนาด 12.3 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาด 7 นิ้วที่สามารถปรับธีมและการแสดงผลได้ตามความชอบ พวงมาลัยหุ้มหนังทรงสปอร์ตพร้อมปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชันเบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศและฟังก์ชันบันทึกตำแหน่ง สำหรับรุ่นท็อปจะมีระบบไฟสร้างบรรยากาศในห้องโดยสาร Ambient Light ที่เปลี่ยนสีได้มากกว่า 64 เฉดสีเพิ่มความหรูหราในทุกการขับขี่ วัสดุที่ใช้ภายในทั้งหมดเป็นเกรดพรีเมียม ทั้งหนังสังเคราะห์คุณภาพสูงและวัสดุซอฟต์ทัชทั่วห้องโดยสาร สำหรับพื้นที่โดยสารด้านหลัง Toyota CHR รุ่นใหม่นี้ให้ความรู้สึกโปร่งและกว้างกว่าเดิม มีพื้นที่วางขามากขึ้นเบาะหลังพับได้แบบ 60 ต่อ 40 เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นในการเก็บสัมภาระ ส่วนพื้นที่เก็บของด้านท้ายรถกว้างขึ้นกว่าเดิมถึง 15%เหมาะสำหรับการเดินทางทั้งในเมืองและทริปต่างจังหวัด ต่อมาในส่วนของสมรรถนะ Performance Toyota CHR 2026 มาพร้อมทางเลือกเครื่องยนต์ถึง 2 แบบ ได้แก่เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร Dynamic Force ที่ให้กำลังสูงสุด 170 แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Direct Shift CVT ที่ให้อัตราเร่งที่ต่อเนื่องและนุ่มนวล อีกแบบคือเครื่องยนต์ไฮบริด Generation ใหม่ 1.8 ลิตรที่ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูง ให้กำลังรวมกว่า 200 แรงม้า พร้อมอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยเพียง 23 กิโลเมตรต่อลิตร โตโยต้ายังได้ปรับปรุงช่วงล่างใหม่ให้เกาะถนนดีขึ้นแต่ยังคงความนุ่มนวลในสไตล์รถครอบครัว ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ Torsion Beam ถูกปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองดีกว่ารุ่นก่อน นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้ง Eco Normal Sport และ EV Mode สำหรับรุ่นไฮบริดที่สามารถขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวในระยะสั้น ในส่วนของเทคโนโลยีความปลอดภัย Safety Toyota CHR 2026 มาพร้อมชุดระบบ Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุดประกอบด้วยระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ TCS ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษาเลน LTA ระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตา BSM และระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยหลัง RCTA นอกจากนี้ยังมีระบบกล้องรอบคัน 360 องศา และเซ็นเซอร์รอบคันเพื่อความปลอดภัยสูงสุด มาถึงส่วนสำคัญที่หลายคนอยากรู้คือ ราคา Price สำหรับ Toyota CHR 2026 ในตลาดประเทศไทยคาดว่าจะมีให้เลือกทั้งหมด 3 รุ่นย่อย โดยราคาจะอยู่ระหว่างประมาณ 1,199,000 บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้นไปจนถึง 1,599,000 บาทสำหรับรุ่นท็อปแบบไฮบริดพรีเมียมเทคซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะที่โตโยต้ามอบให้ในรุ่นนี้ โดยสรุปแล้ว Toyota CHR 2026 ถือเป็นการกลับมาอย่างสง่างามของรถยนต์ Compact SUV ที่เน้นทั้งความสปอร์ต และความหรูหรา เหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการความแตกต่าง ดีไซน์ล้ำอนาคตภายในหรูเทคโนโลยี ครบและขับขี่ได้อย่างมั่นใจในทุกสภาพ ถนน เป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งคนเมือง และผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางระยะไกลอย่างแท้จริง